ปูนเบิดแต่บ่ปูนดู
หมดแล้วยังบ่สอบจ้ะ
อืม
เอามาเพื่อสิเทติดนั่นเอาน้ำยังบ่แล้วเลย สิหมดละ
เนาะ
บ่ได้
อืม ข้างตัวนี้เอาอันกระเบื้องขาวขึ้นเนาะ
ขาว ถ้าติดตะหลังนี่ถ้าตัวทางในแปลงสาบ
โดย
มันละเอียดเยี่ยมก็พอเนาะ
โดย
ที่ขอบมันจะออกหมด
เพราะว่าร้านในเพิ่นบ่ได้บอกหยังเลยตะกี้เพิ่นมีแต่ว่าติดขอบทางเทิงซื่อ ตามว่าเพิ่นสั่งมาเนาะ
โดย
เฮาก็ตามผู้ใหญ่เพิ่นเว้าหั้นนะ
เราก็เฮ็ดตามนี้แหละ
โดย
ลำพังติดก็บ่พอดอก ติดก็บ่พอกระเบื้องก็หมดละ
อืม
พอแต่รอบนอกกับติดขอบมันก็หมด
โดย ตัวนี้ตัวพื้นนี่จะปูได้แต่เมื่อวานนี่ดิ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสวอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะครับสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อนึง บ่ว่าสิเป็นพี่น้องลาวพี่น้องไทยอยู่ทางต่างประเทศผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเนาะ คลิปช่อง YouTube ของว่าเวียงชายใจกันหน่อยพี่โชอีกเช่นเก่าเช่นเดิมเนาะพี่น้อง เช่นเก่าเช่นเคย ออกมาสายแน่มื้อนี้พี่น้องเอ้ยรอบบ่าย เวียงออกมาเนาะพอดีทางบ่เวียงพาลูกไปหาหมอเมื่อวานนี่แหละคือบ่เวียงว่าเอาแหละวานนี้ก็จะไปกับฝนตกฝนตกแห้งก็เลยบ่ได้ไปมื้อนี้พี่น้องเอ้ย จังใดก็ กลับเข้ามาทางนี้คือเก่ามาเบิ่งทางลุงช่างเพิ่น ปูกระเบื้องห้องน้ำเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็มาเบิ่งมาชมกันพี่น้องไป โอ้สบายดีเด้อลุงเด้อ
โดยสวัสดี
โดย มาสายแน่มื้อนี้
หาเวียกมา
พาลูกไปหาหมอ
โอ้
ลูกบ่
นี่ก็เอาลงทองไปกวด
บ่เป็นหยังอีก
ไข้วัดนี่แหละไข้วัดไอแหละ
บ่
ไข้วัด นี่ไอ
เพิ่นลงมาพี่บ่
โดย เมื่อเอาลงมากวดมาพักผ่อนอยู่พี่
อ๋อลุงกับเมื่อพุ่นคือกันมื้อเช้า
โดยเมื่อ นั่นเราไข่ออกมา
อ๋อ
ใส่ยา
โดย คนเป็นไข้เป็นไอลายอยู่ห้องหมอกัน
เบิด
น้อย
บ่เป็นตาอยู่หมอกัน
แม่ ได้อยู่
ไข่ร้ายเต็มอยู่
โดย
นอนพักผ่อนบอกเนี่ยลูกทอง
เดี๋ยวว่าเมื่อพักผ่อนอยู่บ้านมานั่น สบายดีเด้อ
โดยสบายดี
โดย เป็นไข้เด้
โดย
เมื่อเพื่อนรู้สึกว่าเป็นบ่
โดย
<laughs> เดี๋ยวพอมาเอาเมื่อเช้านี้บ่
โดย
มาเอาแล้วเพิ่นกลับลงมาอีก
โดย
แข่งผลเมื่อวานนี่ไปจ้ะ ผลอยากตกนี่
มันเริ่มบ่สำบายตั้งแต่มื้อหน้าพุ่นน่ะ
อ๋อ
พุ่นมันเป็นว่า
แล้วไปกวดเพิ่นว่าเป็นไข้ธรรมดานี่บ่
โดยไข้หวัดธรรมดา
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นนั่นว่าคนเป็นไข้เลือดออกเลือดเหนียวลายเดียวนี่ พักผ่อน เพิ่นพักผ่อนก่อนพี่น้อง ปุ๊แมวแม่จอน ขึ้นมาอีกเด้ดื่มกับคนแหละพี่น้องเอ้ยอันนี้แหละเนาะ FC เพิ่นว่าให้คังให้แม่จอนหาบอนคังบอนหยังไปจักความจะว่าน้ำเพิ่น เนาะ เขาเหยียบได้แต่บ่นี่
โดย
อ๋อ
ติดแล้วแต่ว่าเลย
บ่ มันนี้มาติด ฝา ทางในมันติดเมื่อเช้านี่บ่ดุง
ถึงที่ติดบ่ระบายน้ำ
ใช่ ระบายออกมาทางนี้นะ
อาจจะแม่นเนาะ
แม่นคือสีนั่นอยู่ดอก
ตั้งกะโลทั้งยังตัวตายตัวเลยอยู่หั่นละ
โดย
แก้ยากแล้วบัด
เดี๋ยวแล้วบ่ได้เปลี่ยนนะบัด ปูนเบิดแต่บ่ปูนดู
หมดแล้วยัง บ่สอบจ้ะ เอามาเพื่อสิเทติดนั่นเอาน้ำนี่บ่แล้ว สิเบิดละ
เนาะ
บ่ได้
ข้างตัวนี้เอาอันกระเบื้องขาวขึ้นเนาะ
ขาว ถ้าติดตะหลังนี่ถ้าตัวทางในแปลงสาบ
โดย
สาบมันละเอียดเยี่ยมแล้วพอเนาะ
โดย
ติดขอบมันจะออกมา
เพราะว่าด้านในเพิ่นบ่ได้บอกหยังเลยตะกี้เพิ่นมีแต่ว่าติดขอบทางเทิงซื่อตามว่าเพิ่นสั่งมาเนาะ
โดย
เฮาก็ตามผู้ใหญ่เพิ่นเว้าหั้นนะ
เอาไปตามนี่แหละ
โดย
ลำพังติดก็บ่พอดอก ติดก็บ่พอกระเบื้องก็หมดละ พอแต่รอบนอกกับติดขอบมันก็หมด
โดย ตัวนี้ตัวพื้นนี่จะปูได้แต่เมื่อวานนี่ดิ
โดย ปูเห็นไหลเขาไหลออกนี่
เมื่อวานนี่ก็ว่าสิงูกลับมาอีกก็แห้งๆรอบบ่าย
โอ้โธ่
โอ้
<laughs> ฝนตก
มึนหูมึนตาก็บ่ได้
เป็นตะปวดหัวถามว่าเรื่องฝนนะ
โดย
ปีนี้ตกแท้ตะว่า
อันนี้น่ะมีแต่ว่าอัน ถ่ายติดกระเบื้องปูนกระเบิดเดี๋ยวเนาะ
โดย
ถ้าติดกระเบื้องแล้วนี่ก็มีแต่ว่าใช้ไม้นั่นเองนี่ก็
ไม่ละแน่ง
หัวนี่ต้องรอให้มันแห้งบ่ดู
ก็ นั่นว่าจะสั่นแล้วเห็นมัน น้ำมันขุดเห็นดินขุดดินได้ว่าง่าย
อ๋อ กะว่าเฮาขุดดินขุดหยังได้
โดยขุดดินได้หมายความว่าแห้ง
โดยโดยโดย
มันบ่มีน้ำนะฝนตกจากยากก็ขุดก็บ่ได้แล้วมีแต่น้ำเนาะ ขันสะแล้ว <laughs> มีแต่
โดย
เห็นมีก็ติดบานประตูแล้วค่ะ เห็นมีประตูมาประตูบานประตูก็บ่มา
บานประตูก็ยังอัน ผู้ใหญ่เพิ่นยังบ่ได้ส่งงบเข้ามา
โดย
ยังเงียบอยู่
มีแต่ตัดกระเบื้องนี่แหละ
เฮ็ดไปซ้ำเฮามีก่อนเนาะเฮ็ดไปซ้ำเฮามีเครื่องก่อน
โดย
เพราะว่า
มีใส่ตัวนี้นี่แหละมีใส่ประตูของน้ำ
โดย
ประตูของน้ำใส่ไม้ระแนงนี้
โดย
ไม้ระแนงแล้วก็ หมดแล้ว
โดยคือว่างานก็เริ่มนั่นแหละเนาะหัวนี่ถ้าว่าเฮาเฮ็ดอันจริงๆจังๆนี่ประมาณจักมื้อลุงคำว่าเฮาได้เฮ็ดแบบฝนบ่ตก
โดย บ่เกิน4 มื้อ
บ่เกิน4มื้อเนาะ
โดย
ก็คือสิ เบิดงานเบิดหยังนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคำว่าอันมันแดดมันหยัง
ของเนี่ย ของแนวเฮาก็บ่มีว่าสิเฮ็ดมากมายเนาะมีแต่พังลักกับดึงตะข่ายซื่อ
โดยโดย
เฮามีอุปกรณ์เพียงพอหมดนั่นน่ะ
โดย
ดึงตะข่ายกับมือหนึ่งก็หอบแล้ว
โดย ว่าฟังลักไปมือหนึงมันก็แห้งมันก็แข็งดึงได้เนาะ
โดย
มือหนึ่งคำพ้นบ่ตกว่าง่ายแค่คำพ้นตกก็ยากอีกกับหัว
โดย สุดยอดแล้วน้ำยังมันบกอยู่ข้างหน้าหาก็
โดยโอ้ยน้ำ
ข้าง
ขี้ง้อย่างฮอดน้ำเดินเดี๋ยวนี้นะ
หากะข้างหนึ่งนี่ผลอะไรหากะข้าง
โดยแม่น
มื้อเช้านี้ยังตกอยู่ได้แซดๆๆอยู่
ตกอยู่มื้อเช้านี่ก็ยังตกอยู่
จากเพิ่นว่าคือว่าวันที่27บ่
ฝนบ่
โดย
อ๋อ
วันที่27จะเข้าสู่ฤดูหนาวเลย
เพิ่นเว้านะ
โดย
มื้อนี้ก็25บ่
เห็น โดย
ยังบ่ล้นใช่ใกล้ได้ใช่
สองมื้อ เห็นมันบ่มาต่อเด้
<laughs> จักหน่อยเปลี่ยนชื่อพายุเข้ามาอีกติ
โดยเปลี่ยนชื่อพายุเข้ามาอีก
ยังเปลี่ยนชื่อนั่นชื่อนี่เนาะ
ครับที่ลมเจ็ดขาว
เอาไง เปลี่ยนชื่อนั่นชื่อนี่ตลอดพายุกะ เนี่ย ตัวนี้ก็ติดบันไดนี่ก็เบิดเนาะ
โดย
ติดบันไดนี่ก็น่าจะเบิดได้
มาถึงเรือโซเก็ตบ่พอเลย
อันใด
พอตัวนี้ให้อาจจะพอเลย2 4 6
ถ้าบ่พอก็เอามัน
ตัวขาวแคบ
แคบข้างมัน
แคบขางเนาะ
โดย ปุ๊ทางน้องละ ไปซื้อไฟมาเลย ไฟเบิด <laughs> ซื้อไฟมาล้าง ซื้อถ่าน มาล้างไฟ
บ่ให้มันสู้กัน
ไม่ยังบัดนี่เฮ็ดยังทางนั้นบัด
โอ้ยแปลงโทรทัศน์
เอาโทรทัศน์มาใช้
มาตนาโทรทัศน์อีห้างมาตนา
โอ้ไปเอามาเข้ามาพี่ได้บัด อ๋อ มายังคือเอาไปใส่อยู่ไกลแท้
อยู่นี่มันบ่ได้
มันบังเฮือนบ่
บางเฮือน
โดย
ยากเนาะ ใกล้กงไม้เด้
<laughs> มันใกล้ต้นไม้แต่มันบ่อยากอันนั้นบ่
มันบ่มี
ชายมันบ่ดีไปจัก ชายน้ำเจ้า
ทุ่งนาเนาะ
แก่นชายมันบ่ดีนอกจากเราสิไปเอาชายมาเปลี่ยน
ฮุบคู่กันแล้วแหละ
<laughs>
เดี๋ยวมันจะคือกันเห็นดอก
มันบ่คือช่างนะต้องช่างนะเบิ่ง
เนี่ยจะได้ก่อเขามันเป็นสายเดียวกันเด้เนาะ มันจะคือกันแล้วอ่ะโอ้เขาก็ ฮุบเข้ากันแล้วก็จิ้วเข้า
ยังช่วงนี้พี่น้องยังไม่ได้เทพื้น ได้ปูนมาอีกประมาณ
เมื่อยเลย ตายยามเลย ก็ใช่ดอกจิ
<laughs>
อาบน้ำเด้อชายดินได้โรงเรียนได้ พักกันกินอยู่โรงเรียน
ลมเดียว ให้แม่โจรเอาขึ้นมาทำความสะอาด ถ้าเมื่อวานนี่ก็ฮอดบ่กิน เมื่อวานสีเมื่อวานตัวนี้กินอยู่ตัวนี้ ถือคุณกับกระเบื้องมันคือยังหมองๆ เหลือสองแกะ ใบปูบันได กระเบื้องตัวนี้เหลือสองแกะใบปูบันได นุ่งกับปูทางในนี่แล้ว สามอัน สามอันสี่อันพุ่นได้ลุงตัวนี้เด้ตัวข้างเมืองนี่เด้ แม่ ข้างเมืองนี่นะ บักใหญ่ของน้ำเพิ่น กวาง ฝนตกเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอ๋อเปื่อนเบิด พุ่นแหละแล้วเบิดพุ่นแหละพี่น้อง ทำความสะอาด บันไดตัวนี้ก็เหลือแค่เก็บตัวนั้น กับแผ่นตัวนี้ เก็บไปเก็บมาก็พอดีเบิดเลยกระเบื้องพี่น้อง เก็บงาน ฝนตกหากะขาดตอนนี้ก็ยังแบบ หยาดมายิบยิบยับอยู่พี่น้องไอ้ฝน ลงมางามเลย
นอนลูกจะไปเฮ็ดตัวตกลงมา
ตีเบิดบัดเดียวเลยบอก
ให้กินยังบัดนี้น้องละ
ตีเบิดแล้วเนาะ
เฮ็ดยังกิน อ๋อซื้อสิ อ๋อ <laughs> นั่งอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง ไปลูกมันบึนไปซื้อทานมากิน
โอ้ยตาขุดอามัวบ่เห็น ข้อยอาบน้ำแล้วใส่สบู่
<coughs>
สูงเงินว่ะ
บัดขอบตัวเทิงนี่เฮาเอากระเบื้องลายบ่ลูก ขอบนั่นทางเทิง
สีขาวใช่เลย
สีขาวใช่เลยบ่ บ่มื่นบ่
คือเอาลายบ่
เอาลายใส่ก็ได้คือกันเฉดมันลาย
ปัดบนสาบแล้ว
ยังบ่แห้งดอกทางในนี่บ่ลูก
นี่ ไม่เห็นเนาะ เออและจังอันนั้น เขาเหยียบได้
อ๋อ เริ่มหยาดบลกปกแปกฝนบ่ได้ว่าสีนั่นจิลิ
อืม
วานนี่ซำนี้ตกไปได้วานนี่เนาะ ตกแล้ววาน นะครับ
มันนี่เจ้ายังตกอยู่ให้จัก
ยังสิตกอยู่เบิ่ง มันบ่นั่นเนาะ เนาะพี่น้อง คือว่า ทางลุงเพิ่นได้อันนั่นไป ปูนกับเบิดในบัดนี้พี่น้องเอ้ยยังเหลือเท่านี้ เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดตัวนี้แล้วแหละเพิ่นเฮ็ดเบิดปูนตัวนี้แล้วก็คือสิเฮ็ด ไม้ละเนงต้องรอไป ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำ FC หลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะมาสายในมื้อนี้มาอัปเดตพ่อแม่พี่น้องเบิ่ง รอบบ่ายพี่น้องเอ้ยเข้ามา ทางบ้านเฮือนของแม่จอนเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็เสียลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยก็กล่าวคำว่าสบายดีสบายดีไปทุกคนเนาะ